แปด ข้อห้ามนะครับที่ห้ามทำใน ติ๊กต๊อก นะครับ ถ้าคุณไม่อยากโดนแบนหรือช่องปลิวนะครับ ข้อห้ามที่หนึ่งครับคือการที่คุณนั้นห้ามไลฟ์สดหรือห้ามถ่ายคลิปวิดีโอในรถเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่ารถจะขับอยู่หรือว่าจอดอยู่นะครับ ข้อที่สองครับคือห้ามใส่ชุดนักเรียนนะครับ ออกมาถ่ายคลิปหรือออกมาไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับคือการที่คุณนั้น ห้ามใส่ชุดที่บ่งบอกถึงอาชีพไม่ว่าเช่นพยาบาลนะครับครู นะครับ หรือว่าชุดที่บ่งบอกถึงอาชีพนั้นๆนะครับ ออกมาทำคลิปหรือไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ข้อห้ามที่สี่นะครับคือการที่คุณนั้นห้ามมีโลโก้หรือแพลตของแพลตฟอร์มอื่น หรือของแอปพลิเคชันอื่นอยู่ในวิดีโอนั่นเองนะครับ ข้อที่ห้าครับห้ามเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีนะครับ ออกมาถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดเพียงลำพังนะครับ ต้องมีผู้ปกครองเข้ามาอ่าเป็นผู้ที่ดูแลอยู่ด้วยนะครับ ข้อที่หกครับห้ามอ่าโชว์ร่องอกหรือการที่ออกมาโป๊เปลือยนั่นเอง หรือการที่การออกมาโชว์ลามกอนาจารนะครับ อันนี้ช่องก็อาจจะปลิวได้นะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับ ห้ามถ่ายในสถานที่ราชการหรือที่มีสัญลักษณ์ของตราราชการหรือสถานที่ อ่าเป็นของหลวงอะไรเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อห้ามนะครับ ส่วนข้อที่แปดครับคือการที่ ห้ามกระทำรุนแรงใดๆในคลิปวิดีโอหรือในไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ แปด ข้อห้ามนี้นะครับ เป็นกฎเหล็กของทาง ติ๊กต๊อก ที่ออกมาใหม่นะครับ ถ้าคุณไม่อยากช่องปลิวหรืออยากถูกแบนนะครับ ก็ปฏิบัติตามกฎนี้ให้เคร่งครัดแล้วกันนะครับ ผมครูไดครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ